โอเคนะครับกลับสู่กันด้วยนะอยู่ผม NamoOk Game กับการอ่า วันนี้มาเชิงขายของแล้วกันเนาะ ก็ร้านค้าออนไลน์ใน Shopee นะครับผมนะก็เพิ่งเปิดเข้ากดเพียง <laughs> อ่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นสปอนไม่มีไม่มีทุกอย่างเลย เพราะว่า ผมไปขายของใน Shopee เองนั่นแหละเนาะ ก็ขายของมาได้หนึ่งปีกว่าแล้ว ก็อันนี้น่าจะปีที่สองแล้วมั้ง ของที่ขายได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของมือสองนะมือหนึ่งไม่ค่อยมี <laughs> ปกติก็คือของที่ใช้แล้วหรือว่าไม่ได้ใช้เอามาขายเนาะมาตรฐานผมอยู่นะ อ่าฮะเครื่องเกียร์นี่ผมก็เสียได้อยู่นะของขวัญวันเกิดผมแหละ <laughs> ก็ขายไปละ Nintendo ดี เอส ไอ พร้อมเมมแล้วก็ตลับ อาร์ อาร์ โฟร์ ครับผมแล้วก็จะมาโปรโมทนิดนึงว่าผมขายอะไรบ้างช่วงนี้ก็เอาบอร์ด Raspberry Pi ที่เพิ่งรีวิวไปขายนะผมนะสองพันเจ็ด ก็มือสองแต่สภาพสวยอยู่ แล้วก็ของแถมก็เห็นตามนั้นเลย แล้วก็เหรียญโปเกมอน ตู้เกมนะครับผมนะเป็นโปเกมอนเทสลาเนาะ เทสลาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็กล้องที่ได้มาเพิ่งเอาไปวางขายนะผม ก็ใครสนใจก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปครับผมพร้อม อ่าทั้งมาถามโค้ดส่วนลดได้เลยนะผมถ้าบอกว่ามาจากคลิปผมเนาะ สามารถเป็นพวกของมือสองมือหนึ่งไม่ค่อยมี เพราะว่าส่วนมาก ก็หาไม่ค่อยได้ <laughs> มือหนึ่งแต่เหรียญก็มือสองเพราะผมเอาไปเล่นละเรียบร้อย เนาะแต่สภาพยังสวยอยู่นะเผื่อใครสนใจอยากเอาไปเล่นเนาะ จริงเหรียญมันเยอะกว่านี้แต่ว่าหายไปเกือบหมดละเหลือแค่เหรียญที่ผมพอเก็บไว้บ้าง เนาะ แล้วก็เสี่ยวมี่มีแบรนด์สีอันนี้ก็มียังมีอยู่นะแต่ว่า สภาพมันเละเละกว่าที่ในรูปเห็นเห็นเยอะ ก็ขายสองร้อยสองร้อยผมก็ขายตอนนี้ เนาะ เพราะว่าไม่น่าได้ใช้ละก็มีประมาณนี้แหละเนาะโค้ดส่วนลดก็เดี๋ยวผม ทักทักมาขอได้เลยนะ คือให้ลดกี่บาทแต่ว่าอะไฟมาละ โอเคนะครับผมนะก็บอกแล้วรีพายก็ขายสองพันเจ็ด ได้เหลือสองพันห้าเนาะส่วนตู้ตู้เหรียญตู้เกมก็ขายสี่ร้อยได้ครับผม อันนี้ก็ลดให้ได้แค่สามร้อยจริงๆหรือสองร้อยห้าสิบก็ได้ถ้าถ้าลดได้จริงๆเราสองห้าศูนย์ เนาะ แล้วก็กล้องนับค่อยสามสามหนึ่งศูนย์นะเผื่อใครสนใจเผื่อใครตามหาอยู่ สามพันห้าครับผมอ่าลดให้เหลือสามพันครับแค่นั้นแหละครับ ขายได้แค่นี้จริงๆเพราะร้อนเงินด้วยแหละประเด็น ก็มีแค่นี้แหละของที่ขายอยู่ แล้วก็บอร์ด Raspberry Pi เนาะ Raspberry Pi นี่ยังใช้ได้อยู่ปกตินะ คือเอามาขายเพราะว่าไม่ได้ใช้ละ ดอกทรง ก็ของที่จะได้ก็ตามนี้เลย ถึงบอกมีคำอธิบายทุกอย่างเนาะสับสินค้าโอเค ก็ประมาณนี้แหละบายครับ แล้วเจอกัน แล้วก็วันนี้ไม่มี live stream เนาะ เพราะว่าฝนตกแล้วไฟดับแล้วไฟเพิ่งมา แต่ว่าผมก็คงไม่ได้ stream อาจจะพักผ่อนยาวๆเนาะ เพราะช่วงนี้ก็ ไม่ไหวจริง แล้วก็เชิงบทนิดนึงแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวหลังเดี๋ยวพอได้โทรศัพท์ใหม่เดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปแบบปกติละ แบตตอนนี้มันเริ่มบวมละ ก็ขายของเพื่อหา ตังไปซื้อของไปซื้อโทรศัพท์ที่ผมเล็งไว้อยู่จะเป็นโน้ตเก้า จากร้านนี้แล้วก็มีร้านนี้แปดเก้าเนาะกับเจ็ดเก้า แต่สภาพนี้คือจอเบลอนะเจ็ดเก้า แต่ต้องใช้อะซื้อมา อยากใช้โน้ตเก้าแต่ไม่มีตังค์แต่พอโน้ตสิบก็ยังไอเอสสิบก็ใช้ได้ แต่คือผมติดใจพวกโน้ตมากกว่าอยากใช้ปากกาเดี๋ยวจะมีคลิป ถ้าได้มาเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวแล้วก็ทำคลิปแบบโน้ตยาวๆเดี๋ยวมาวาดรูปในไลฟ์กันนั่นแหละ ผมชอบอะไรแบบนี้อยู่ละเนาะมาตรฐานผม โอเคก็ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็เย่ก็อย่าลืมมาซื้อของผมนะครับ ถ้ามีตังค์ ถ้าไม่ไหวจริงก็นั่นแหละ ก็ปล่อยผ่านได้เลยครับผม ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ปล่อยผ่านได้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรละ เออ <laughs> หิวข้าวเหลือแล้วเนี่ย เออโอเคครับบายครับ